มาดูมินิแวนทนทาน 7 ที่นั่งจากโรงงาน สภาพแบบนี้หายาก Toyota Estima 2.4G ตัวท็อปสุดปี 07 รถ 7 ที่นั่งจากโรงงาน รถมือเดียวไมล์ 250,000 ราคาพิเศษพร้อมใช้เป็นแค่ 439,000 บาท เป็นตัวท็อปสุดของตัว 2.4 เป็นเครื่องเอาง่ายๆนะ ดูแลง่ายนะครับ คันนี้จริงๆ เครื่องเกียร์นะ ก็คือ Camry นะครับ เอาผ่านเลย ดังนั้นอะไหล่ค่อนข้างง่าย หาง่ายแล้วก็ทนทานด้วย อย่างที่2นะ คันนี้เราทำสีให้ใหม่ทั้งคัน รถไม่มีชนหนักนะครับ รถไม่เดียวมีประวัติสีสวยทั้งคันเลยนะ สีขาวนะครับ ไฟหน้าเป็นไฟโปรเจคเตอร์ลูกแก้วนะครับ เนี่ยคุณดูสภาพโดยรวมถือว่าสวยมากนะ อุปกรณ์ส่วนใหญ่ใช้งานได้หมดนะครับ ซ่อมภายในครบทุกอย่างมาหมดแล้วนะ อันนี้เป็นไฟเลี้ยวนะ คุณดู ประตูเป็นประตูไฟฟ้านะครับ ภายในสวยงามมาก เดี๋ยวเราเปิดให้ดูนะ อุปกรณ์มีซ่อมให้ครบหมดเลยนะครับด้านหลังถือว่าสวยงามมากนะ เนี่ยไฟ LED ทุกอย่างสวยงามเลยนะครับ ตัวนี้เป็น 240G นะ เห็นตัว G ชัดเจนนะครับ ด้านในนะอเนกประสงค์สุดๆนะครับ เป็น 2 ที่นั่งนะครับ แล้วตรงนี้ก็จะมีอีก 2 หรือจะถ้าคุณจะเก็บของนะ คุณก็สามารถวางของได้นะครับ จริงๆมีตัวนี้ที่วางเนี่ยวางไว้ ชัดเจนนะครับ แล้วก็เวลาเอาขึ้นนะเนี่ยสามารถเอาขึ้นได้ อย่างนี้นะครับ กดขึ้นมาได้เลยนะ นี่นะครับ มันก็จะดันขึ้นมาเป็น 7 ที่นั่งนะครับอเนกประสงค์มากนะ แล้วตรงนี้นะครับ ก็เอาไว้เก็บของได้ ดีสุดๆ นี่มี 7 ที่นั่งพร้อมนะครับ ฝาท้ายจริงๆปิดไฟฟ้านะ สามารถกดตรงนี้ได้เลยนะครับ สภาพเบาะด้านในนะครับ สภาพเบาะโอเคเลยนะ สภาพโดยรวมถือว่าสวยนะครับ มีซันรูฟนะครับ ออปชั่นเดิมๆจากโรงงานมีครบหมดนะครับ กระจกปรับออโต้ทั้งหมดล็อกปลดล็อกตรงนี้นะครับ ภายในนะครับ เป็นพวงมาลัย4ก้านมี cruise control นะครับ ไมล์ 250,000 นะ ไมล์แท้ 100% นะครับ สภาพคอนโซลยังถือว่าสวยงามอยู่เลยนะ คอนโซลเกียร์นะครับ ตัวนี้เป็นเครื่องเสียงนะ โซน่านะครับ อุปกรณ์ออปชั่นต่างๆเนาะ แอร์นะครับ สามารถปรับแอร์ข้างหลังได้นะครับ จากตรงนี้ได้ ตู้แยกนะครับ ก็คือเป็นรถตู้ทุกอย่างเลยนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นเก๊ะที่เก็บของนะ ตัวนี้ปิดตัวประตูไฟฟ้านะครับ ออปชั่นทุกอย่างมีครบ ตรงนี้จะเป็นเก๊ะกลางนะ เครื่องเสียงจากโรงงานดีเลยนะครับ ด้านหลังนะครับ ประตูไฟฟ้าทั้งสองด้านเลยนะครับ กดเบาๆเท่านั้นก็ออกแล้วนะ เบาะนะครับเนี่ยสามารถปรับนะ ปรับหน้านะครับ ปรับนี่ได้หมดเลยนะ เลื่อนซ้ายขวาบนล่างนะครับ ปรับขาได้หมดเลย นี่พอนั่งแล้วนะครับเนี่ยพื้นที่ขาสัมภาระนี่ประมาณนี้นะครับ เลื่อนขึ้นเลื่อนลงได้นะ จริงๆสามารถเนี่ยเลื่อนขา ผมยกขาขึ้นสุดได้นะครับ นี่สามารถเลื่อนขึ้นเลื่อนลงนะครับ ได้อีกนะ จริงถือว่าถ้านั่ง7ที่นั่งพื้นที่ตรงนี้เหลือเฟือเลยนะครับ นอนได้เลยนะ ปรับตรงนี้ได้หมดนะครับ อะไหล่ชิ้นมือตรงนี้นะครับ มันแตกนะ เดี๋ยวเราจัดการเปลี่ยนให้นี่ เปลี่ยนให้ยกชิ้นนะครับ ซื้อโตโยต้ามาเลยชิ้นนี้ 5,000 เดี๋ยวทำสีให้